สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Saowanee's Fashion นะคะ ซึ่งเป็นช่องแห่งการแบ่งปันความรู้ เรื่องการตัดเย็บเสื้อผ้า แล้วก็การสร้างแพทเทิร์นในรูปแบบต่างๆนะคะ คลิปนี้ก็มาทำเสื้อคลุมสไตล์กิโมโน แขนสั้น แล้วก็ผูกเอว เป็นแพทเทิร์นเสื้อคลุมง่ายๆนะคะ ใส่เป็นเสื้อคลุมอาบน้ำก็ได้ หรือว่าใส่เดินเล่นอยู่ในบ้านก็ได้ จะเป็นไซส์ M ไซส์ L ก็ใส่ได้นะคะ จะสาธิตในผ้าแทนกระดาษนะคะ จะได้เห็นเส้นชัด จะทำไซส์ M ค่ะ ด้านบนนะคะ ให้วัดลงมาหนึ่งไม้บรรทัด ตีเส้นยาวไปเลยค่ะ ฝั่งเข้าหาตัวให้วัดเข้าหนึ่งไม้บรรทัดนะคะ แล้วก็ตีเส้นเป็นความยาว แปดสิบ เซนติเมตร หรือว่าตามต้องการนะคะ อาจจะ แปดสิบห้า หรือ เก้าสิบ ก็ได้ค่ะ ความกว้าง สามสิบเจ็ด เซนติเมตร ด้านหน้าจะป้ายนะคะ แล้วก็ตีเส้นเป็นกรอบค่ะ ซึ่งก็จะได้เป็นกรอบแบบนี้นะคะ จุดกึ่งกลางหน้านะคะ ให้วัดเข้า สิบสี่ เซนติเมตร ด้านล่างก็ สิบสี่ เซนติเมตร ตีเส้นเชื่อมกันค่ะ แล้วก็จากจุดนี้จะเป็นจุดรักแร้ให้วัดออกไป สาม เซนติเมตร ซึ่งจะเป็นแขนเลยออกไปนิดหนึ่งนะคะ แล้วก็วัดเป็น จากด้านนี้ก็วัดมาเป็นรักแร้นะคะ ยี่สิบสาม เซนติเมตร แล้วก็ตีเส้นมาที่กึ่งกลางหน้านะคะ ตีเส้นเป็นแนวนอน เป็นเส้นอกค่ะ แล้วก็จากจุดเส้นอก ให้วัดลงมา สิบเอ็ด เซนติเมตร จากจุดนี้ก็ตีเส้นเชื่อมกันค่ะ จากจุดนี้ก็โค้งมานิดๆค่ะ ใต้รักแร้ให้วัดลงนะคะ ห้าเซนติเมตร และโค้งเชื่อมกันค่ะ ชายเสื้อวัดความบาน สามจุดห้า เซนติเมตร แล้วก็ตีเส้นเชื่อมกันค่ะ ซึ่งในจุดนี้ก็โค้งให้สวยงามนะคะ โค้งลงไปนิดๆค่ะให้เส้นกลืนกัน เวลาวางผ้าชิ้นหน้าก็วางสองชิ้นนะคะ แล้วก็ในส่วนของกระเป๋านะคะ จากเส้นอกก็วัดลงมา ยี่สิบสาม เซนติเมตร ก็กำหนดจุดนะคะ กระเป๋ากว้าง สิบห้า เซนติเมตร แล้วก็กระเป๋าลึก สิบหก เซนติเมตร ชิ้นหน้าก็จะติดกระเป๋าสองใบนะคะ เวลาวางผ้าชิ้นหน้าก็วางสองชิ้นนะคะ เผื่อเย็บโดยรอบ แล้วก็จะมีสายผูกเอวนะคะ ในส่วนของคอด้านหน้า ก็ใช้วิธีการกุ้นก็ได้ค่ะ หรือว่าทำสาบหลบ ต่อไปก็มาทำชิ้นหลังกันนะคะ ด้านบนก็วัดลงหนึ่งไม้บรรทัด ฝั่งเข้าหาตัวก็วัดเข้าหนึ่งไม้บรรทัดนะคะ จะได้เห็นเส้นชัด แล้วก็วัดเป็นความยาว แปดสิบ เซนติเมตรเท่ากับชิ้นหน้า ความกว้างของชิ้นหลังกำหนดที่ สามสิบเอ็ด เซนติเมตร ตีเส้นเชื่อมกันค่ะ จุดนี้จะเป็นจุดกึ่งกลางคอหลัง คอหลังลึก สี่ เซนติเมตร เส้นข้างคอ แปด เซนติเมตร แล้วก็โค้งคอหลังค่ะ ในในส่วนของแขนนะคะ วัดออกไป สาม เซนติเมตร รักแร้เท่ากับชิ้นหน้าคือ ยี่สิบสาม เซนติเมตร แล้วก็วัดออกไป สาม เซนติเมตร ตีเส้นเชื่อมกันค่ะ ใต้รักแร้วัดลง ห้า เซนติเมตร แล้วก็โค้งใต้รักแร้ค่ะ ชายเสื้อบานออก สามจุดห้า เซนติเมตร ตีเส้นเชื่อมกันค่ะ แล้วก็ให้โค้งนะคะ ให้เส้นกลืนกันให้สวยงาม เวลาวางผ้า ชิ้นหลังจะวางสันทบนะคะ แล้วก็เผื่อเย็บโดยรอบ แล้วก็ทำสายนะคะ ประมาณ ก็ตัดสายนะคะ ความกว้าง หก เซนติเมตร แล้วก็เย็บเข้าด้วยกันก็จะได้ประมาณ สาม เซนติเมตร ความยาวของสายผูกนะคะ ประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ เซนติเมตร คลิปนี้ก็เป็นแพทเทิร์นง่ายๆ โดยที่จะใช้เป็น เสื้อคลุมใส่อาบน้ำหรือว่าใส่ เดินเล่นอยู่ในบ้านก็ได้นะคะ รายละเอียดดิฉันจะเขียนไว้ใต้คลิปอีกครั้ง ขอบคุณที่ติดตามชอบใจก็กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะคะ จะได้เจอกันคลิปต่อๆไป สวัสดีค่ะ